ผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก แปดห้า แปดห้า รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก ห้าสอง ห้าสอง รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าสอง รางวัลเลขห้าตัวล่าง เลขที่ออก หนึ่งสี่สามแปดห้า หนึ่งสี่สามแปดห้า รางวัลเลขห้าตัวบน เลขที่ออก สองแปดศูนย์ห้าสอง สองแปดศูนย์ห้าสอง นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยฮานอย ฮานอย VIP ประจำงวดวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากชอบก็กดไลค์ หากถูกใจก็กดแชร์ แชร์กันออกไปเยอะๆนะครับ ท่านผู้ชมแฟนคลับทุกท่าน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ กับผลหวยฮานอย VIP กลับมาติดตามรับชมกันได้นะครับในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ